วันนี้จะมาแนะนำวิธีง่ายๆ ที่จะส่งเพลงที่เราอยากร้องคาราโอเกะจากมือถือขึ้นทีวี และมาที่เครื่องเสียงง่ายๆ ปลายนิ้วสัมผัสครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลยครับ เตรียมเครื่องเสียงและทีวีครับ เครื่องเสียงนี่เลยคาราโอเกะพรีเมียมเซตมีไมโครโฟน ชุดแอมป์และลำโพง ในส่วนของทีวีแนะนำให้ใช้เป็นสมาร์ททีวีนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ใช้สายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ เพียงเส้นเดียวต่อจาก Amplifier ไปที่ทีวี ผ่านช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ครับ ขั้นตอนที่ สาม ครับ มือถือและทีวีจะต้องเกาะ Wi-Fi วงเดียวกันนั่นเองครับ และสุดท้ายให้ท่านใช้ YouTube และใช้ฟังก์ชัน Chromecast ที่อยู่ด้านบน เลือกทีวีของท่าน เพียงเท่านี้ภาพและเสียงก็จะไปปรากฏอยู่บนทีวีและเครื่องเสียงแล้วครับ สุดท้ายนี้ชุดคาราโอเกะพรีเมียมเซตนี้ราคา สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับผม